สวัสดีครับ พบกันในเคล็ดลับสุขภาพจากเวชพงศ์โอสถกันเช่นเคยครับ วันนี้เราออกนอกสถานที่กันนิดนึงครับ มาเยี่ยมเยียนสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวครับ เวชพงศ์โอสถสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนี้ นอกจากจำหน่ายสมุนไพรเหมือนกับเวชพงศ์โอสถทุกๆ สาขาแล้วนะครับ ก็ยังมีความพิเศษนอกเหนือจากสาขาอื่นๆครับ เรามาดูกันครับว่าความพิเศษนี้คืออะไรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณยุทธ
สวัสดีครับหมอหลินเอ๊ะวันนี้มีหมอเข้ามาที่นี่หรือยังครับเนี่ย
นี่ค่ะวันนี้เป็นคุณหมออย่างเวนลี่ค่ะ
อ๋อดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวผมขอคุยกับคุณหมอหน่อยนึงแล้วก็เดี๋ยวถือโอกาสให้คุณหมอตรวจรักษาด้วยนะครับ
ค่ะได้ค่ะรบกวนคุณยุทธวัดความดันก่อนนะคะ
ได้ครับอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณยุทธเดี๋ยวเชิญคุณยุทธทางด้านนี้เลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอหยางเวินลี่ครับเป็นหนึ่งในคุณหมอที่หมุนเวียนกันเข้ามาให้การตรวจรักษาที่คลินิกเวชพงศ์โอสถสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวของเราครับคุณหมอครับเวลาคนไทยเราพูดถึงหมอจีนหรือการรักษาแบบจีนเนี่ยก็มักจะนึกถึงการแมะครับ การแมะนี่คืออะไรครับ
切诊是我们中医诊断病人的一种方式。那么切诊呢，就是说，医生用三个指头放在病人的脉搏上，然后感应病人脉搏的搏动，然后来诊断病人的病情。
แล้วคุณหมอครับจริงไหมครับที่เขาว่ากันว่าพอแมะแล้วเนี่ยก็จะ รู้ถึงอาการต่างๆโดยที่คนไข้ไม่ต้องบอกอะไรคุณหมอเลย
事实上，切诊是只是我们诊断病人的一种方式。那么我们有四种：望闻问切。
อ๋อถ้าอย่างนั้นก็แมะก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองใช่ไหมครับ
对，望诊就是说看病人的精神，
อืม
他的脸色，还有他的体态、形体。问诊就是问病人的病史，还有他的症状。
อืม
闻诊有两个方面，一方面就是要听病人的声音，另外一方面就是要闻病人的体味。事实切诊还有两个方面，一方面就是摸病人的脉搏，另外一方面就是还要摸病人的身体，例如他哪里痛，我们要摸一下他到底是什么样的情况。
หมอครับถ้าอย่างนั้นการแมะอย่างเดียวก็ไม่สามารถจะบอกได้ทั้งหมดก็จะต้อง คนที่จะมาหาหมอก็ควรจะต้องอธิบายแล้วก็หรือว่าหมอก็จะต้องซักถามประวัติคนไข้ด้วยใช่ไหมครับ
是的。
ถ้าอย่างนั้นคุณหมอครับไหนๆก็มาพบคุณหมอที่นี่แล้วช่วงนี้ผมมีปัญหาก็คือนอนไม่ค่อยหลับมาได้สักพักหนึ่งแล้วครับ ก็จะให้อยากให้คุณหมอช่วยแนะแล้วก็ตรวจร่างกายผมดูเผื่อจะได้กินยาทำให้นอนดีขึ้นนะครับ
嗯，可以啊。
อืม
你睡眠不好多久了？
ก็สักประมาณ2 สัปดาห์ได้ที่นอนไม่ค่อยดีครับ
还有没有其他症状？
ตอนนี้ก็มีอาจจะทำงานเยอะนะฮะงานค่อนข้างจะเครียดนิดหน่อย แล้วก็ตอนนอนก็จะตื่นกลางคืนอยู่เรื่อยๆจะตื่นสองหนสามหนแล้วก็พอตื่นแล้วก็จะนอนยาก
嗯嗯嗯，口苦吗？
เออมีครับปากขมแล้วกินอะไรไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่ ก็มีอยู่ครับ
小便黄吗？
ไม่เท่าไหร่นะครับปัสสาวะเป็นปกติอยู่ผมยังกินน้ำเยอะมากผมเป็นคนกินน้ำเยอะ
嗯，那我看一下你的舌头可以吗？
อ่ะได้ครับ
啊，然后你伸这个舌头，OK。然后那我要切你的脉，摸你的脉，把你手伸出来。你刚才说多久睡眠不好啊？
两个星期吧。
两个星期。你有两个星期睡眠不太好，
嗯
还有口苦，
嗯
吃不下饭，还有一个就是说你容易发火，
嗯嗯
然后我摸你的脉有点弦数，
嗯
那这样呢，我辨证你为肝郁化火，
嗯
所以呢，我要开一些中药给你，先清肝火，
哦
然后疏肝理气，
哦
啊，安神，啊，我要开一个礼拜的中药给你。
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นคุณหมอครับถ้าเผื่อผมกินยาคุณหมอครบ1 อาทิตย์แล้วผมควรจะต้องกลับมาหาคุณหมออีกทีไหมครับ
嗯，是的，你吃完一个礼拜的药之后，你要再回来让我检查，然后呢，我可能要调整里面的药，对。
ถ้างั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ขอบคุณคุณหมอมากครับเช่นนี่ ก็ตรวจกับคุณหมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอีกสักครู่คุณหมอก็จะเขียนใบยามาผมก็จะเอาใบยานี้ไปยื่นที่แผนกจ่ายยาครับวันนี้เราก็ได้ทราบถึงขั้นตอนการตรวจรักษาโดยคุณหมอจีนผู้เชี่ยวชาญกันแล้วนะครับ อย่างผมก็ได้ใบสั่งยามา1ใบครับอีกสักครู่เราจะไปดูกันว่าเราจะจัดยาสมุนไพรเนี่ยนะครับตามใบสั่งยานี้ ในเวชพงศ์โอสถสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวได้อย่างไรครับ เวชพงศ์โอสถสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวอยู่ที่ชั้น2ของเซ็นทรัลลาดพร้าวครับบริเวณหน้าลิฟต์ ท่านที่สนใจจะนัดหมายเพื่อพบหมอหรือว่าตรวจรักษานะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะครับเวชพงศ์โอสถสาขาเซ็นทรัลลาดพร้าวนี่เดินทางได้ง่ายครับมาได้ทั้ง MRT BTS หรือว่าท่านที่จะขับรถมาก็ขับมาได้ครับ